เมื่อเวลา 21:50 น.วันที่ 25 พฤษภาคม ตามเวลาท้องถิ่นกรุงกัวลาลัมเปอร์ ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี และคณะประกอบด้วยนายพิชัย นริพพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายมริศ เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการการต่างประเทศ นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รมช.คลัง นายอุเมศนัท ปานเดผู้แทนการค้าไทย นายดนุชา พิชยนันท์เลขาธิการสภาพัฒนาการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สสช.นายพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเดินทางถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์ เพื่อร่วมประชุมสุดยอดอาเซียน ครั้งที่ 46 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง โดยนายซาลีฮา มุตาฟา HE ดร.เซลีฮอมุสตาเฟอร์ รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียพร้อมด้วยดาโตโรไซโนบินรัมลี DATO โรเซโนบินรัมลี อธิบดีฝ่ายพิธีการสำนักนายกรัฐมนตรีมาเลเซียให้การต้อนรับ โดยนายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า ในวันที่ 26 พฤษภาคมนายกจะเข้าร่วมการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 46 และการประชุมที่เกี่ยวข้อง และการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 46 อย่างไม่เป็นทางการ Retreat จากนั้นจะเข้าร่วมงานเลี้ยงอาหารกลางวันผู้นำอาเซียน 10 ประเทศ ส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นการพบหารือระหว่างผู้นำอาเซียน กับคณะผู้แทนสมัชชารัฐสภาอาเซียน APA ผู้แทนเยาวชนอาเซียน อาเซียนยูธ และผู้แทนสภาที่ปรึกษาธุรกิจอาเซียน อาเซียน BAC นายจิรายุกล่าวอีกว่า ต่อมานายกจะเข้าร่วมพิธีลงนามปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียน 2045 อนาคตร่วมกันของเรา Kuala Lumpur Declaration on ASEAN 2045 Our Shared Future และร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำที่นายกมาเลเซีย และภริยาเป็นเจ้าภาพ